สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกๆคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาการงานอาชีพ หลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้การปลูกพืช และก็ประเภทของพืชไปแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการปลูกพืช และก็การปลูกพืชในแปลงค่ะ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการปลูกพืช การปลูกพืชให้เจริญเติบโตนั้นทำได้หลายวิธี ทั้งการปลูกพืชในดิน และการปลูกพืชแบบไม่ใช้ดิน หรือเรียกว่าไฮโดรโปนิกนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปเรามักจะปลูกพืชในดิน เพราะมีขั้นตอนการปลูกและวิธีการดูแลรักษาง่ายกว่านะคะ การปลูกพืชในดินสามารถปลูกได้ทั้งในภาชนะและในแปลง โดยจะเลือกปลูกแบบใดนั้นก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่ หรือบริเวณที่มี กล่าวคือ ถ้ามีพื้นที่น้อย ก็ควรเลือกปลูกในภาชนะ แต่ถ้าหากมีพื้นที่กว้างขวาง ก็ควรเลือกที่จะปลูกพืชลงในแปลงนะคะ เรามาดูขั้นตอนในการปลูกพืชในดินกันนะคะ หนึ่ง การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ หรือส่วนต่างๆของพืช เช่น กิ่งพันธุ์ หน่อ หัว ที่จะนำมาปลูก ควรคัดเลือกที่มีคุณภาพดี โดยมีลักษณะทั่วไปดังนี้ค่ะ หนึ่ง เมล็ดพันธุ์ ควรเลือกเมล็ดจากฝักแก่เต็มที่ มีความสมบูรณ์ เมล็ดใหญ่ แข็งแรง ไม่เหี่ยว ไม่ฝ่อ ไม่ถูกแมลงเจาะทำลาย และไม่เป็นโรคค่ะ สอง กิ่งพันธุ์ ควรเลือกกิ่งพันธุ์ที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไป มีความสมบูรณ์ ไม่เหี่ยว ไม่เน่า ไม่เป็นโรค และไม่ถูกแมลงกัดกินนะคะ สาม ส่วนต่างๆของพืช เช่น หัว ลำต้นติดราก ควรเลือกที่สมบูรณ์ ไม่เหี่ยว ไม่เน่า ไม่เป็นโรค และไม่ถูกแมลงกัดกินเช่นกันค่ะ สอง การเตรียมดิน การเตรียมดินเป็นการทำให้ดินมีสภาพเหมาะสมต่อการปลูกพืช เพื่อให้พืชเจริญเติบโต มีผลผลิตคุณภาพดี และมีอายุเก็บเกี่ยวสั้น การเตรียมดินเพื่อเพาะเมล็ดหรือเพาะกล้า มีส่วนผสมของดินหลายสูตร ซึ่งสามารถดัดแปลงให้เหมาะสมกับวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่น เพื่อความสะดวกในการจัดหา และประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ ตัวอย่างเช่น ดินร่วนหนึ่งส่วน ผสมกับปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน และปุ๋ยคอกอีกหนึ่งส่วน ก็จะได้เป็นดินที่เหมาะสำหรับการปลูกพืชของบ้านเราค่ะ สาม การปลูกพืช การปลูกพืชเป็นการนำเมล็ดพันธุ์ กิ่งพันธุ์ ส่วนต่างๆของพืช และต้นกล้า มาใส่ลงในดินที่เตรียมไว้แล้ว ซึ่งทำได้หลายวิธี เช่น เมล็ด ใช้วิธีโรย หรือหว่าน กิ่งพันธุ์ ใช้วิธีปักชำ ต้นกล้าใช้วิธีขุดหลุมปลูกค่ะ สี่ การดูแลรักษา การดูแลรักษาเป็นการทำให้ต้นพืชที่ปลูกเจริญเติบโต งอกงาม และให้ผลผลิตตามต้องการ ซึ่งมีวิธีการดังนี้ค่ะ หนึ่ง การรดน้ำ การรดน้ำเป็นการช่วยลำเลียงสารอาหารในดินให้แก่ต้นพืช การรดน้ำควรรดทุกวัน วันละสองครั้ง เช้าและเย็น ไม่ควรรดน้ำมากเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้พืชเน่าตายได้ค่ะ สอง การพรวนดิน การพรวนดินเป็นการทำให้ดินร่วน มีช่องว่าง ช่วยให้พืชได้รับอาหารได้สะดวก ในพื้นที่ขนาดเล็ก เช่น แปลงผัก ให้ใช้ส้อมพรวน ค่อยๆพรวนดินระหว่างแถวที่ปลูกพืช สำหรับพื้นที่ขนาดใหญ่ เช่น ในไร่ ในสวนผลไม้ ควรใช้จอบพรวนดินระหว่างแถวนะคะ เวลาเราพรวนดิน ก็ให้พรวนดินระหว่างแถวที่ปลูกพืช หรือรอบๆโคนต้นพืชค่ะ สาม การใส่ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยเป็นการให้อาหารพืช ปุ๋ยแต่ละชนิดทำให้พืชเจริญเติบโตแตกต่างกัน การให้ปุ๋ยจึงต้องพิจารณาจากพืชที่ปลูกด้วย เช่น ถ้าปลูกคะน้าที่เป็นผักกินใบ ควรใช้ปุ๋ยยูเรีย ซึ่งมีธาตุไนโตรเจนสูง วิธีการใส่ปุ๋ยทำได้หลายวิธี เช่น การหว่าน การโรยเป็นแถว การโรยรอบต้นพืช การใส่ข้างต้นพืช หรือการละลายน้ำแล้วนำมารดก็ได้ค่ะ สี่ การกำจัดวัชพืช เป็นการป้องกันไม่ให้วัชพืช เช่น หญ้าต่างๆ มาแย่งอาหาร การกำจัดวัชพืชทำได้โดยการถอนด้วยมือ การเก็บวัชพืชขณะพรวนดิน หรือการใช้สารเคมี ซึ่งการกำจัดวัชพืช ควรทำก่อนการใส่ปุ๋ย เพื่อไม่ให้วัชพืชแย่งปุ๋ยหรืออาหารจากต้นพืชที่ปลูกค่ะ ห้า การกำจัดศัตรูพืช เป็นการป้องกันไม่ให้ศัตรูพืชมากัดกิน หรือเจาะทำลายต้นพืช ซึ่งทำได้หลายวิธีเช่นกันค่ะ เช่น การใช้มือจับหนอน แมลง เก็บไปทิ้ง การใช้สารเคมี หรือสารสกัดจากสมุนไพรฉีดพ่น การใช้แมลง กำจัดแมลงด้วยกันเอง ห้า การเก็บเกี่ยวผลผลิต เป็นการเก็บผลผลิตที่เจริญเติบโตเต็มที่มาใช้ประโยชน์ ซึ่งทำได้หลายวิธีดังนี้ค่ะ เก็บเกี่ยวด้วยมือ เช่น การเก็บพริก เก็บมะเขือเทศ เก็บสะระแหน่ หรือการถอนต้นหอมเป็นต้นค่ะ การใช้เครื่องมือขนาดเล็ก เช่น การใช้มีดตัดโคนต้นผักกินใบ การใช้ตะกร้อสอยผลไม้ การใช้เคียวเกี่ยวข้าว การใช้จอบขุดเผือกขุดมันเป็นต้นค่ะ การใช้เครื่องมือขนาดใหญ่ เช่น การใช้รถเกี่ยวข้าว การใช้เครื่องเกี่ยวข้าวเป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาดูการปลูกผักในแปลงกันนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาแนะนำการปลูกผักอยู่สองชนิดค่ะ ชนิดแรกก็คือการปลูกคะน้า คะน้าเป็นผักที่นิยมปลูกเพื่อบริโภคส่วนของใบและลำต้น โดยปลูกได้ตลอดทั้งปี ทั่วทุกภาคของประเทศไทย โดยช่วงเวลาที่ปลูกได้ผลดีที่สุด คือเดือนตุลาคมถึงเดือนเมษายนค่ะ คะน้าที่นิยมปลูกในประเทศไทย ได้แก่ คะน้ายอด หรือคะน้าปลูกรับประทานใบ ซึ่งสามารถหาซื้อเมล็ดพันธุ์ได้ตามร้านค้าที่จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ผักทั่วไปค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ หนึ่ง เมล็ดพันธุ์คะน้า สอง ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก สาม สายยาง สี่ จอบ ห้า คราด หก เสียม เจ็ด แกลบ แปด ฟางแห้งค่ะ ส่วนขั้นตอนการปลูกคะน้า หนึ่ง การเตรียมดิน อาจยกร่องแปลงปลูกแบบจีน มีคูน้ำล้อมรอบ หรือแบบยกร่องธรรมดาในแปลงนา ใช้ดินร่วนปนทราย หรือดินที่ผสมปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักค่ะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ สอง วิธีปลูก ก่อนปลูกต้องรดน้ำให้ทั่วแปลง นำเมล็ดคะน้าที่เตรียมไว้ มาหว่านลงในแปลงปลูกที่เตรียมไว้ กลบด้วยดินละเอียดบางๆ แล้วคลุมด้วยฟางหรือหญ้าแห้ง เพื่อป้องกันต้นอ่อนจากแสงแดด และรักษาความชื้นของผิวดิน หรือจะปลูกโดยวิธีโรยเป็นแถวบนแปลงปลูกก็ได้ค่ะ การดูแลรักษา คะน้าเป็นผักที่ต้องการน้ำมาก แต่ไม่ชอบน้ำขัง จึงควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอวันละสองครั้ง เช้าและเย็น สำหรับวัชพืชที่ขึ้นในระยะแรก ควรกำจัดโดยเร็วด้วยการถอน เพราะวัชพืชเป็นตัวแย่งน้ำและธาตุอาหารจากคะน้าค่ะ ส่วนการเก็บเกี่ยว คะน้าจะเริ่มเก็บเกี่ยวได้เมื่ออายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า วันค่ะ เนื่องจากคะน้าสามารถนำทุกส่วนมาบริโภคได้ ควรเก็บเกี่ยวโดยการถอนด้วยมือ ให้ใบ ต้น และรากไม่ขาดออกจากกัน ก่อนถอนควรรดน้ำบนแปลงให้ดินชุ่มชื้น เพื่อสะดวกในการถอน เมื่อถอนเสร็จแล้ว นำไปล้างดินออก ตกแต่งโดยเด็ดใบเหลืองและใบแห้งทิ้งค่ะ หรือถ้าเราไม่เก็บด้วยวิธีถอน ก็อาจจะใช้มีด ตัดตรงโคนต้น เพื่อให้ต้นแตกยอดใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะ เรามาดูประโยชน์ของคะน้ากันค่ะ คะน้านิยมนำมาประกอบอาหารหลายอย่าง เช่น ผัดคะน้าน้ำมันหอย ข้าวผัด ผัดซีอิ๊ว และคะน้าก็ยังมีวิตามินเอ ช่วยบำรุงสายตา มีใยอาหาร ช่วยให้การขับถ่ายเป็นปกติอีกด้วยค่ะ พืชชนิดที่สองก็คือ ต้นหอม ต้นหอมหรือหอมแบ่ง เป็นผักที่เรานิยมรับประทานส่วนของต้นและใบ ขยายพันธุ์โดยใช้หัว เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วน ชอบอากาศชื้น และต้องการแสงแดดตลอดวัน เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ หนึ่ง หัวหอม สอง ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก สาม สายยาง สี่ จอบ ห้า คราด หก เสียม เจ็ด ฟางแห้ง และ แปด ซากใบไม้ค่ะ ขั้นตอนการปลูกต้นหอม หนึ่ง การเตรียมดิน ควรเตรียมแปลง ขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร ยาว สี่ถึงหก เมตร โดยขุดดินและพลิกดิน จากนั้นคลุกเคล้าเศษซากใบไม้ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักเข้ากับดิน ปรับแต่งหน้าดินให้เรียบ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วหมักทิ้งไว้ สี่ถึงเจ็ด วันค่ะ ส่วนวิธีปลูก ปลูกโดยใช้หัวที่สมบูรณ์ไม่เป็นโรค ตัดรากบางส่วน และปลายยอดออกทิ้งไว้สองวัน เมื่อแตกหน่อ ให้นำไปปลูก โดยใช้นิ้วมือ กดส่วนที่เป็นรากลงดิน อย่ากดส่วนหัวให้จมมิดนะคะ ระยะปลูกระหว่างต้นและระหว่างแถวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรค่ะ ปิดคลุมดินบางๆ ด้วยหญ้าหรือฟางแห้ง เพื่อรักษาความชุ่มชื้น และควรรดน้ำให้ชุ่มนะคะ การดูแลรักษา ควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอและเพียงพอทุกวันวันละสองครั้ง เช้าและเย็น นอกจากนี้ ควรพรวนดินและกำจัดวัชพืชเป็นประจำด้วยนะคะ สำหรับการเก็บเกี่ยว อายุการเก็บเกี่ยวต้นหอมคือ สี่สิบถึงห้าสิบ วัน โดยเลือกเก็บขณะที่ต้นหอมโตเต็มที่ แต่กอใหม่มีเขียวสด สีเขียวสดนะคะ ก่อนที่ปลายจะเริ่มเหลือง โดยการถอนขึ้นมาก็ให้ถอนทั้งกอ สลัดดินที่ติดรากออก จุ่มน้ำล้างให้สะอาดนะคะ สำหรับประโยชน์ของต้นหอม ต้นหอมนำมาประกอบอาหารและรับประทานสดค่ะ โดยใช้เป็นผักเคียง ใช้โรยหน้าและตกแต่งอาหาร หรือชูรสอาหาร ช่วยดับกลิ่นคาว และก็ยังเป็นสมุนไพรด้วยนะคะ ที่มีสรรพคุณทางยาในการลดไข้ รักษาแผล ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ยับยั้งเส้นเลือดอุดตัน รวมทั้งยังแก้ผดผื่นคัน และถอนพิษแมลงกัดต่อยได้ด้วยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูก็มีงานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆปลูกผักในแปลง ในกระถาง หรือในภาชนะที่ต้องการ แล้วถ่ายภาพคู่กับผักที่ตัวเองปลูก มาส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ